ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นต้นเหตุให้วิจิตรก่อเรื่องตั้งมากมาย อาต้องขอโทษด้วยนะ ที่เลี้ยงเอมได้ไม่ดี จนเป็นต้นเหตุที่สร้างปัญหาให้กับทุกคนมาตลอด แต่ตอนนี้ เอมสำนึกแล้วใช่ไหมลูก
เอ็มต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เคยทำตัวไม่ดีด้วย แต่ที่เอ็มทำไป เพราะเอ็มรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจว่าเอ็มสำนึกผิดจริงๆ
เอมยอมฉีกหนังสือมอบอำนาจที่คุณแม่เซ็นให้ เท่ากับยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งการเป็นผู้บริหารใหญ่ ส่วนพี่ พี่ก็จะคืนอำนาจการบริหารทั้งหมดให้กับคุณชาติ สุดท้ายแล้ว ก็แล้วแต่คุณชาติ จะเมตตาเราสองคนแม่ลูกยังไงคะ
ออนต้องขอโทษคุณกิ่งด้วยนะคะ ที่เคยพูดจาไม่ดีกับคุณกิ่งอะค่ะ